สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ้อกับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งชีวิตชนบทนะคะ วันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็เลยมาเยี่ยมญาติเนาะค่ะโอ้ยเฮือนประเทศคักๆเลยค่ะนี่พี่น้อง เป็นเฮือนไม้สมัยแต่ก่อนเนาะค่ะ เนี่ย
ป้าไม่ใช่งานหมู
แค่นี้ก็มีความสุขแล
หยุดโอ้ยบ่ได้ซักผ้าตั้ง้แต่ช่วงเช้าอัน
วนะคะ
เขาโอนเขาโอนหาโล โอ้ สองกระด้างเนี่ยโอ้ยว่าหยุดเด้อ
มักเนาะค่ะ อยู่ธรรมชาติทุ่งนาแต่บ้านแบบนี้หลังเล็กๆนี่ค่ะเนี่ย บ่ได้เลิศหรูเนาะค่ะ ไม่ได้เลิศหรู
มันชื่ออีหยังตัวดังนี่
อยู่แบบนี้ก็เนาะมีความสุขพอเพียงแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ อยู่ทุ่งนา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ มีต้นผักหวานด้วย พี่น้องเบิ่งดู ต้นผักหวานป่าได้นี่ อืม ต้นผักหวานป่า มีกระต่าน้อยพร้อมนี่ นี่ อีหยังนี่อุปกรณ์หาปลา หลังน้อยๆแบบนี้ก็มีความสุขเนาะค่ะนี่ นี่เนาะค่ะนี่ คัก นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เก็บรักษาไว้เนาะค่ะ เป็นบ้านดั้งเดิมละไม้ไม้ธรรมชาตินี่ งามเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ อย่าเฮ็ดส่ำนี้ก็พออยู่แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะนี่ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง เนาะเดี๋ยวก็กั้นเฮ็ดเป็นห้องนอนเนาะเฮ็ด อยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะนี่ นี่ล่ะค่ะชีวิตชนบทนะคะโอ้ยนี่ คักบ้านแบบนี้ เพิ่นพากันหาผักสะเดาอยู่แต่ผู้ ต้นสะเดานะคะ นี่ต้นสะเดา งัวไปไหน เนี่ย ต้นสะเดา เพิ่นมาหาเพิ่นเพิ่นก็มาเอาสะเดาให้นี่ค่ะต้นสะเดาเป็นอันนี้เด้อค่ะพี่น้อง โอ้เพิ่นปีนแล้วค่ะ ปีนแล้วค่ะ อืมคักได้แล้วน่ะเพิ่นเคยเนาะนั่นน่ะเพิ่นละปีนแล้วค่ะ ปีนแล้วปีนแล้ว เด็กดื้อปองแป้ง มาหาปองแป้ง อยู่กับพ่อ ไปเร็ว ไปถ่ายมิวสิกกันเร็ว อืมค่ะ ธรรมชาติเนาะค่ะนี่พี่น้อง อยู่แบบนี้ บ่ได้เลิศหรูเด้อค่ะ อยู่แบบบ้านๆบ้านนอกเรานะคะ บ่ได้สวยหรูแต่ก็มีความสุข จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะบ้านพี่เมืองน้องของเรานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำนะคะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดนะคะ ปีใหม่แล้วขอขอทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จนะคะ ทุกๆเรื่องเลยเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้แล้วเนาะค่ะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไปเบิ่งเพิ่นเก็บผักสะเดาได้ส่ำใดแล้ว ผักสะเดานะคะนี่ ต้นสะเดานะคะนี่นี่นี่ อืม ทุ่งนา ทุ่งนากว้างใหญ่ ไพศาล เดี๋ยวค่ะนี่ นี่ เดี๋ยวค่ะผักสะเดา เดี๋ยวค่ะ ลมแรง ต้นสะเดาค่ะ